สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีไอวันเนอร์นะคะ วันนี้มาเล่าประสบการณ์สนุกๆให้คนไทยหรือชาวโลกฟังนะคะ <laughs> ประสบการณ์สนุกสนุกกันรัชกาลที่สิบอะค่ะ คือคุณปู่ก็ชอบเป็นผู้ชายที่ชอบเล่นบาคาร่ามากนะคะ แต่เขาไม่รู้ว่ามันจะออกแดงออกน้ำเงิน แต่ที่พี่เพนอะทำไมถึงเดาถูก ก็จบอนุปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์สุโขทัยธรรมาธิราช ยี่สิบเอ็ด วิชา ก็มีความสามารถพิเศษก็คือเดาเกมบาคาร่าถูกเป็นบางตา บางครั้งแต่ถ้ามันออกเขียวอะไม่รู้จริงๆนะคะ ก็เรียนหนังสือแหละใช่ว่าจะไม่เรียนท่านพ่อบอกให้เรียนเรียนแมวเศรษฐศาสตร์เลยคณะที่ยากที่สุดในประเทศอะ ใครจบพวกนี้ได้อะ เด็กอัจฉริยะมีบุญมาก่อน อาอาจารย์อาจารย์ด็อกเตอร์สอนหรือไม่อาจารย์จบปริญญาโทสอนไม่มีไม่มีอาจารย์จบปริญญาตรีมาสอน สองคณะนี้โดยตรงอะถ้าคุณจบคณะนี้ได้คุณก็ทำงานได้หลายอย่างอะทำงานได้สารพัดอะถ้าคนเขาเขาเขารับคุณก็ทำงานยิ่งสถาบันที่จบยากที่สุดในไทยอย่างสุโขทัยธรรมาธิราชอะ ค่าเทอมถูกมากเลยค่ะ แค่ตำราถ้าถ้าถ้าสอบซ่อมอะสอบซ่อมสามร้อยนะคะ คือค่าเทอมถูกมากเลยที่สุโขทัยธรรมาธิราชถูกกว่ารามเองนะ แต่ถ้าใครโกงนะเขาเอาติดคุกมหาวิทยาลัยเอาติดคุกถ้าใครโกงหรือลอกกันอะมหาวิทยาลัยเขาแจ้งความเอาติดคุกถ้าวุฒิการศึกษาปลอมมาสมัครอะมหาวิทยาลัยเขาเอาติดคุก นะคะต้องมีวุฒิม หกนะคะวุฒิมสามถามว่ามสามจะเรียนจบไหมไม่จบ ปวชปวสอ่ะหรือปริญญาตรีมาเรียนต่ออ่ะนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยแต่พี่เพนก็กัดฟันเรียนจบหก หกปีเต็มๆอ่ะเรียนจบยี่สิบเอ็ดวิชาแล้วไปสอบ นะคะ อาจารย์ตกใจมากทำไม phennapa ทำข้อสอบเร็วก็พี่เพนคิดเร็วทำเร็วแล้วก็ส่งอาจารย์เร็วๆแล้วออกออกมาเร็วๆได้กลับบ้าน นะคะ ก็เป็นแม่มดไงก็รู้ว่าเฉลยมันจะออกอะไรแล้วบางทีก็ถามท่านแม่มั่งนะคะ แต่พี่วิกอะเขาเรียนผ่านแค่สิบ พี่วิกเขาผ่านแค่สิบวิชาสิบเอ็ดวิชาพี่เพนผ่านยี่สิบยี่สิบเอ็ดวิชา อาจารย์เขาก็เลยออกวุฒิมาให้ ว่าเป็นของพี่วิกอะค่ะ นะคะ พี่วิกเขาเรียนด้วยเรียนเศรษฐศาสตร์ด้วยแต่ไม่บางทีก็สอบห้องเดียวกับพี่เพนบางทีก็ไม่ได้สอบแต่จำพี่วิกไม่ได้ ไม่รู้ว่าวิกเอฟโฟเรียนเศรษฐศาสตร์สุโขทัยเหมือนกัน เขาจบอนุปริญญาเอกอะพี่วิกอะนะคะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเขาพี่วิกเขาเก่งเขาฉลาดไง เหมือนพี่เพชรนั่นแหละนะคะสมควรสมแล้วที่เขาเป็นเขาเป็นพ่อมดอะ นะคะ คือประสบการณ์ทุกวันนี้ก็คือไปเที่ยว ไปเที่ยวกับครอบครัว บางทีก็ไปเที่ยวกับพ่อน็อตแม่ชมมั่งไปเล่นกับเกลมั่ง ไปเล่นกับเกลหรือไอ้เก้อะหรือไอ้เก้ไอ้เก้อะเล่นกับเกลหรือไอ้เก้อะนะคะ แม่ชมลงใจตั้งชื่อว่าไอ้เก้ มันจะได้มีนิสัยแบบไอ้เก้ไงไม่กลัวใคร ไม่กลัวใครไม่ยอมใคร ร้ายๆเหมือนไอ้เก้อะไม่ยอมใครไม่ยอมไม่ยอมใครไม่กลัวใคร ไม่เคยกลัวความตาย นะคะรักครอบครัวที่เสียงที่แม่ชมชอบชื่อน้องเก้อะ คือพี่หมูลูกลุงวินกับป้าลุนญาติลุงแดงปลาคตังให้ชื่อพี่เพนว่าน้องเก้อะเป็นเด็กที่ไม่กลัวใครไม่ยอมคน ชอบทำร้ายผู้ชายถ้ามันมาแกล้งมารังแกก่อนน่ะแล้วก็เป็นเด็กที่จะไม่มีแฟนในวัยเรียน ไม่เคยมีแฟนในวัยเรียนไม่ว่าจะเป็นน้องเก้น้องเพน บอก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 แล้วว่าพ่อแม่ไม่ให้มีแฟน บอกแล้วมีผู้ชายมาจีบ มีผู้ชายมาจีบแต่ว่า พี่เพนปฏิเสธไปอะค่ะ เหตุผลที่แม่ตั้งใจตั้งชื่อว่าน้องเก้อะก็เพราะอย่างเงี้ยแหละมันเก่งมันฉลาด ชื่อว่าไอ้เก้แม่แม่บอกไอ้เก้มันเก่งมันฉลาดแล้วมันร้ายใช่ว่าไอ้เก้มันจะไม่ร้าย บอกว่าเกลก็มีนิสัยเหมือนเก้อะนะคะแต่พี่เพนน่ะนิสัยดีขึ้นมาหน่อย ก็ แม่ชมว่าดัดนิสัยให้ดีขึ้นมาหน่อยอย่าอย่าไปเขียนด่าว่าแม่โอเค แม่ไม่แม่หนูไม่เป็นดารานะหนูไม่อยากเล่นละครหนูอายเขา หนูอายเขาหนูไม่อยากเล่นละครเลิฟซงเลิฟซิงกับผู้ชายอ่ะหนูไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า หนูทำหนูทำงานอ่ะหนูทำงานให้กับช่องสามอ่ะ หนูเริ่มเข้าวงวงการบันเทิงตั้งแต่ หนูเริ่มเข้าวงการบันเทิงช่องสามตั้งแต่ ปีสองพัน สองพันไอเนี่ยปีสองพัน สองพันเก้าอ่ะ เนี่ยแหละหนูเริ่มเข้าวงการบันเทิงหนูเล่นละครมาแล้วหลายเรื่องมาในนามแต้วณฐพรอ่ะน้องแต้วสองอ่ะ มาในนามแต้วณฐพรอ่ะน้องแต้วสองที่ก็ยาย่า เขาจะมาพากเสียงช่องสามก็จะให้แต้วกับยาย่ามาพากเสียงหนูเพราะว่าหนูกับยาย่าและแต้วหน้าตาเหมือนกันน่ะ นี่คือประสบการณ์ที่ไม่เคยรู้เรื่องเลยเพิ่งนึกออก เฮ้ยทำไมเพนนึกออกอ่ะเพนกินกาแฟ เพนกินกาแฟไปเป็นหนึ่งฉลาด นะคะเพนไม่จำเป็นต้องดื่มดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง หลายๆคนอาจจะคิดว่าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังมันฉลาดไม่จริงค่ะ ยิ่งกินน่ะยิ่งมันจะเป็นเบาหวาน นะคะสำหรับผู้ใช้งานถ้าอยากฉลาดขึ้นสมองดีขึ้นเพนแนะนำให้ทานกาแฟ นะคะ เพนหวังดีใช่ว่าเพนจะไม่หวังดีก็เพนเรียนมามีเพนเรียนมาเยอะมากเลยอะใช่ว่าจะไม่เยอะแล้วโรงเรียนธัญรักษ์เขาก็สอนเพนแบบระบบเตรียมเตรียมอุดมมาก่อนก็คือระบบคะแนนเก็บนะคะ เดี๋ยวเพชรจะกลับไต้หวันแบบรู้ตัวนะเพชรจะไปเที่ยวเพชรจะทำยูทูบเบอร์ว่าเพชรไปเที่ยวประเทศอะไรมามั่งไปเที่ยวดาวดวงไหนมามั่งเพชรจะไปเที่ยวกับพ่อฟง เที่ยวกับสามีแล้วก็นอนกับสามีแล้วก็มาเที่ยวเพชรไม่ได้เกลียดพี่โอเขาหรอกเพชรเพชรบอกว่าเขาหล่อเหมือนเขาหล่อเหมือนพี่อลิซ่า ไอ้มาริโอมันกำจัดขนมาหมดเลยนะเอาให้มันหล่อเหมือนเอลิซ่ามากที่สุดอะมันเป็นเลเซอร์กำจัดขนหมดเลยนะ เหมือนพี่เจมอะเลเซอร์กำจัดขนขนมาทั้งตัวนะเอาไว้เขาหล่อเหมือนพี่อลิซ่ามากที่สุดอะ <laughs> เห็นขำเจมจีอะว่าทำไมจะต้องไปเลียนแบบพี่อลิซ่าเขาด้วยบอกหน้าตาเขาก็ให้หมอหมอทำไม่เหมือนพี่อลิซ่า ถามว่าช่องสามใครเหมือนพี่อลิซ่าพายที่สุดก็เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขไงเหมือนพี่อลิซ่า เหมือนกันเด้เลยอะเหมือนพอกับลีมินโฮอะนะคะ ไปมันเล่าประสบการณ์ที่หนูให้ฟังเที่ยวรัชกาลที่สิบคุณย่าถือที่ดำที่ก็พี่พี่เจ้าเจ้าหญิงพี่วันแล้วก็พี่พาพี่พาตอนนี้พื้นแล้วนะคะฟื้นแล้ว พี่พาตื่นแล้วแต่ไม่ได้ออกงาน เขานอนหลับไป เรากินยานอนหลับให้อยากตายพ่อก็ไม่ตายเขาก็เลยฟื้นแล้วมีรูปเขามาเที่ยวนะคะเขาฟื้นแล้วค่ะนะคะแต่ไม่มีข่าวเขา นะคะก็ฟื้นแล้วพี่พาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะออกมารายงานแต่ว่าเขาฟื้นแล้วเขาอยากเกิดมาเป็นลูกพี่เพนไงแต่พ่อเขาไม่ให้ตายให้หมอช่วยชีวิตเอาไว้ ตื่นตื่นจากฝันแล้วค่ะ มีความสุขมากเลยที่การจะคุณย่าถามเพนว่าเพนมีความสุขไหมบอกหนูมีความสุขค่ะเพราะว่าไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ต่างดาวอะไรเงี้ยความสุขหนูเล็กๆน้อยๆ ไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยวต่างดาวแล้วก็ไปกินอาหารภัตตาคารกินอาหารโรงแรมอาหารข้างทางก็กินได้ความสุขมากเลยในการท่องเที่ยวแล้วก็อยู่กับสามีอ่ะไปเที่ยวกับคนที่ตัวเองรักเลยอ่ะเขาบอกว่ารักสามีทุกคนเท่ากับพี่อลิซ่าวันเนอร์พอใจยัง รักพี่อลิซาพี่เอวามากพี่ว่าจะไม่รักมาก จะแกล้งตาแดงเยรักเขาหน่อยพอให้พองให้กลับบ้านแล้วโอเคกลับบ้านก็กลับบ้าน